สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel นะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงทั้ง 12 ลัคนาราศีนะครับ ประจำเดือนกันยายนปี 2564 นะครับ ซึ่งก็เหมือนกับทุกๆคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็คือผมจะทาย1คลิปต่อ1ลัคนาราศีนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลัคนาอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดนะครับของช่วงวันแล้วก็สถานที่เกิดเนี่ยไปผูกดวงตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ก็จะได้ลัคนาเกิดออกมา ซึ่งการใช้ลัคนาเกิดในการทายนะครับ จะมีความแม่นยำมากกว่าการใช้ราศีทายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละลัคนาราศีเนี่ยดวงชะตาในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูดวงของคนลัคนาราศีกันย์นะครับในเดือนกันยายนนี้นะครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยจะค่อนข้างมีกำลังจิตกำลังใจที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับในเดือนนี้นะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่า เจ้าชะตาคนลัคนาราศีกันเนี่ยจะกำลังจิตกำลังใจดีในช่วงเดือนนี้แต่ว่าเหตุการณ์รอบตัวเนี่ยมันจะไม่ค่อยราบรื่นนะมันจะมีปัญหาจากภายนอกต่างๆ เข้ามาทำให้คนลัคนาราศีกันเนี่ยเกิดความหงุดหงิดวุ่นวายได้เหมือนกันนะครับ ช่วงต้นเดือนนะครับในวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 กันยายนนะครับชีวิตโดยทั่วไปเนี่ยยังดูแบบไม่ค่อยมีอะไรมากนักนะครับยังไปได้นะครับ แต่ว่า พอเข้าสู่ช่วงของวันที่ 6 กันยายนเป็นต้นไปเนี่ย ระหว่างมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตนะครับอาจจะมีเรื่องของแบบ อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจ็บป่วยเนี่ยเข้ามารบกวนจิตใจได้นะครับ แล้วก็ในช่วงของวันที่ 17 ถึงวันที่ 30 เนี่ยจะต้องระวังแบบมีปัญหามีอุปสรรคอะไรแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนี่ยเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าคนลัคนาราศีกันเนี่ยก็เดือนนี้ก็จะกำลังใจเข้มแข็งดีนะครับ ถึงมีเรื่องร้ายอะไรเข้ามาเนี่ยถ้าอดทนนะครับแล้วก็ใจเย็นเนี่ยปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็จะแก้ไขแล้วก็ผ่านไปได้นะครับทีนี้มาดูเรื่องของการงานนะครับ เรื่องของการงานคนลัคนาราศีกันเนี่ยในเดือนกันยายนเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นตลอดทั้งเดือนนะครับ การงานเนี่ยจะทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมีประสิทธิภาพนะครับ แต่ว่ามันจะต้องระวังไง เพราะว่าเหมือนกับว่าถึงแม้ว่ากำลังใจของคนลัคนาราศีกันดี เรื่องของการงานดีก็ตามเนี่ย แต่ว่าในเดือนนี้มันจะมีเรื่องแบบปัญหาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันปัญหาจุกจิกหงุดหงิดทั้งหลายเนี่ยเข้ามานะครับ โดยเฉพาะไอ้ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าปัญหาที่แบบ ไม่คาดคิดดังกล่าวเนี่ยมันจะเข้ามาเยอะนะครับในช่วงของแบบครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนะครับของคนลัคนาราศีกันเนี่ยในช่วงต้นเดือนวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 กันยายนเนี่ย เรื่องของการเงินของคนลัคนาราศีกันก็ยังพอไปได้แบบเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้วอ่ะมันจะเข้ามาในแบบลักษณะที่แบบยิ่งขยันมากก็ยิ่งได้เงินมากอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็การเงินเนี่ยมันจะเข้ามาเหมือนกับน้ำซึมบ่อทรายนะครับ มันจะเข้ามาแบบค่อยๆเข้ามาแบบทีละเล็กทีละน้อยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่พอเข้าสู่ช่วงของวันที่ 8 ถึงวันที่ 30 กันยายนนะครับ เรื่องของการเงินเนี่ยจะมีความเสถียรมั่นคงมากขึ้นนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะ ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับเพราะว่าถ้าทำแล้วเนี่ยมันจะสร้างความมั่นคงแล้วก็ความมั่นคงทางการเงินเนี่ยได้ดีมากพอสมควรนะครับทีนี้ถ้ามาดูเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวคนลัคนาราศีกันนะครับในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยก็ยังไม่เรียกว่าดีนักนะครับจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดความแบบ ไม่สงบสุขไม่ลงตัวในบ้านนะครับจะมีอุปสรรคติดขัดมีปัญหาปวดหัวเข้ามาขัดข้องหลายๆอย่างได้นะครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายๆเดือนเนี่ยช่วงวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 กันยายนเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญบางอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงภายในบ้านนะครับซึ่งเจ้าชะตาเนี่ยคนลัคนาราศีกันเนี่ยจะต้องใช้สติมากสักหน่อยในการรับมือกับ ปัญหาความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนะครับส่วนสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีกันนะครับในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยก็ยังเรียกว่าไม่ดีนักนะครับเพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะดูเหมือนกับติดขัดหรือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะช้านะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเล็กน้อยในช่วงท้ายๆเดือนนะครับแต่ว่า โดยภาพรวมตลอดทั้งเดือนเนี่ยความรักความสัมพันธ์เนี่ยยังไม่เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนักนะครับ ส่วนคนโสดก็เหมือนกันนะครับคือเจอใครในช่วงนี้ก็ยังไม่เรียกว่าดีนะครับมันเข้ามาแล้วมันไม่ค่อยถูกใจหรือไม่ก็เข้ามาแล้วเนี่ยมันอาจจะแบบสร้างปัญหาให้กับคนลัคนาราศีกันมากกว่านะครับอาจจะมีเจอถูกใจได้บ้างนะครับในช่วงของท้ายๆเดือนก็คือวันที่ 28 ถึงวันที่ 30 กันยายนนะครับแต่ว่าถึงเข้ามาแล้วมันถูกใจบ้างเนี่ยมันก็ยังไม่เรียกว่าดีนักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมแนะนำเนี่ยผมแนะนำว่าช่วงเนี้ยไม่ต้องไปเลือกคบหาใครเลยนะครับให้อยู่แบบ เงียบๆคนเดียวไปก่อนเนี่ยอาจจะดีกว่านะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการดูดวงทั้ง 12 ลัคนาราศีประจำเดือนกันยายนปี 2564 นะครับก็ถ้าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปรัชญาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็สามารถกดติดตามเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ Instagram นะครับของช่อง OSATI Channel ได้นะครับซึ่งลิงก์เนี่ยก็จะแปะไว้ทางด้านล่างของวิดีโอนะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ